ร่องมรสุมขยับตัวทำฝนขยับตาม สวัสดีค่ะ มาพบกับพยากรณ์อากาศในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พื้นที่ไหนมีฝนตกหนักบ้างแล้ว หรือว่าพื้นที่ไหนยังคงมีฝนแค่บางเบา หรือว่าพื้นที่ใดไม่มีฝนเข้าไปตกเลย อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินบ้างนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ร่องมรสุมขยับตัวขึ้นสูงไปทางด้านบนของประเทศ ซึ่งจะทำให้แนวร่องมรสุมพาดผ่านตอนกลางของประเทศ และทำให้มีฝนตกอยู่ในระหว่างตอนกลางของประเทศมากยิ่งขึ้น ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ฝนได้ตกในช่วงล่างของประเทศ จึงทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ และในช่วงนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ เริ่มขยับตัวขึ้นสูง จึงทำให้ร่องมรสุมขยับสูงขึ้นตามไปด้วย ประกอบกับในช่วงสัปดาห์หน้า หรือในช่วงตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนนี้เป็นต้นไป ความกดอากาศสูงจะดันให้แนวร่องมรสุมมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น และในช่วงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ใดบ้าง ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ไปร่วมดูโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จากยุโรปผ่านแอป windy ดอท คอม ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนตกเกิดขึ้น ในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ซึ่งในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนในจังหวัดใกล้เคียงอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ ส่วนในภาคกลางจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้ที่จังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนในภาคใต้จะมีฝนตกได้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้นเราจะไปดูกันต่อในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ในช่วงเวลานี้จะเห็นได้ว่ามีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่จังหวัดบึงกาฬและหนองคาย ส่วนในภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกได้ที่จังหวัดพัทลุงและนราธิวาส ส่วนในพื้นที่บริเวณอื่นๆยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลานี้ค่ะ จากนั้นไปดูกันต่อในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นได้ว่ามีฝนตกในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในบริเวณเดิม และเมื่อเลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา หกนาฬิกา จะเห็นได้ว่าจะมีฝนเกิดขึ้นโดยกระจายตัวในหลายพื้นที่ ที่จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม นครราชสีมา และชัยภูมิ ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนในช่วงเวลานี้เล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกเล็กน้อยได้ที่จังหวัดตรัง ส่วนในพื้นที่อื่นๆจะมีฝนตกกระจายตัวเป็นหย่อมๆเพียงเล็กน้อย จากนั้นเราจะไปดูกันต่อในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา จะเห็นได้ว่ามวลฝนเริ่มเข้าปกคลุมประเทศไทยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของประเทศ ที่บริเวณภาคเหนือ ซึ่งจะทำให้มีฝนตกในบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ภาคกลางในช่วงเวลานี้จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง หรืออาจจะเป็นเพียงกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเท่านั้น ส่วนในภาคตะวันออกจะมีฝนตกกระจายตัวเล็กน้อย ส่วนในภาคใต้จะมีฝนตกได้ที่จังหวัดเพชรบุรี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้นเราจะดูต่อไปในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา จะเห็นได้ว่าจะมีฝนตกในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ซึ่งจะมีฝนในบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วนในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนในบริเวณภาคกลางจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกได้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออก จะมีฝนตกกระจายตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเมื่อเราเลื่อนโมเดลต่อไปในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้มีฝนตกกระจายตัวเพียงเล็กน้อยในบริเวณฝั่งรับลมมรสุมเท่านั้น จากนั้นเราจะไปดูกันในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้มีฝนเกิดขึ้นในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่อีกด้วย และฝนก็ยังคงเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่ ประกอบกับในช่วงวันที่ ห้า กันยายนนี้เป็นต้นไป จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีหย่อมความกดอากาศสูงอยู่บริเวณซีกโลกเหนือ และซีกโลกใต้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะบีบดันทำให้ร่องมรสุมบังคับให้ฝนตกในร่องมรสุมมากยิ่งขึ้น และมีฝนตกหนักมากขึ้นในบริเวณประเทศไทย โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนเป็นต้นไป เมื่อเราสังเกตจากโมเดล เราจะเห็นหย่อมความกดอากาศสูงที่เกิดขึ้นทั้งซีกโลกเหนือ บีบต่ำลงมาเรื่อยๆ ส่วนทางด้านซีกโลกใต้ ความกดอากาศสูงก็จะดันบีบร่องมรสุมให้สูงขึ้นไปทำให้พื้นที่ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน จนถึงวันที่ แปด กันยายนนี้ และมีแนวโน้มว่าฝนยังคงตกต่อแบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนกันยายนเลยนะคะ ซึ่งหากเป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด รวมถึงพื้นที่เสี่ยงภัยที่เคยเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากให้เฝ้าดูมวลน้ำสะสมและฝนที่ตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะและขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ